การดึงหน้านะครับไม่ได้เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่แต่เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังนะครับสัญญาณส่วนใหญ่ก็ได้แก่ร่องแก้มร่องน้ำหมากมีกระเปาะแก้มกรอบหน้าที่ดูไม่คมชัดนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีสัญญาณเหล่านี้เนี่ยก็บ่งบอกว่าเราเริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องอายุเยอะถึงจะมาดึงหน้านะครับการดึงหน้าเองนะครับก็มีอยู่สองวิธีในการดึงหน้านะครับได้แก่การดึงหน้าแบบเปิดหรืออันที่สองก็คือการดึงหน้าแบบส่องกล้องนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับวิธีการเลือกว่าจะส่องกล้องดึงหน้าหรือดึงหน้าแบบปกติดีนะครับก็ขึ้นกับปริมาณหนังเกินบริเวณชั้นผิวของคนไข้นะครับหากหนังเกินเรามีค่อนข้างน้อยนะครับเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปสร้างบาดแผลให้กับบริเวณใบหน้าอาจจะเลือกวิธีการผ่าตัดเป็นการส่องกล้องดึงหน้านะครับการดึงหน้าแบบส่องกล้องก็จะได้ข้อดีมากๆก็คือแผลทั้งหมดเนี่ยเราซ่อนอยู่ในผมมองไม่เห็นจากภายนอกเลยนะครับหรือหากหนังเกินจากภายนอกเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเลือกวิธีการดึงหน้าเป็นการดึงหน้าแบบปกตินะครับและยังสามารถยกกระชับได้แบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูย้อนวัยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หากเริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาดึงหน้าได้นะครับ